ต่อไปนะคะ โจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับดอกเบี้ย ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการฝากเงินนะคะ ว่ามีสองแบบก็คือฝากแบบออมทรัพย์กับฝากแบบประจำ ฝากแบบออมทรัพย์นะคะ ก็คือถอนเมื่อไหร่ก็ได้ ธนาคารจะคิดดอกเบี้ยตามจำนวนวันที่ฝาก ถ้าได้ดอกเบี้ย สองหมื่น บาทขึ้นไปจะต้องเสียภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าน้อยกว่า สองหมื่น บาทก็ไม่จำเป็นต้องเสียภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝากแบบประจำนะคะ ธนาคารจะคิดดอกเบี้ยให้เมื่อฝากครบตามเงื่อนไขของเวลาที่ฝาก ดอกเบี้ยที่ได้ค่ะ จะถูกหักภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่านักเรียนจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ก็จะต้องเสียภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสมอนะคะ ต่อไปด้านล่างนะคะ การคำนวณดอกเบี้ยมีสองลักษณะค่ะ หนึ่ง ดอกเบี้ยไม่ทบต้น เราจะใช้สูตรนี้ค่ะ ดอกเบี้ยเท่ากับเงินต้น คูณอัตราดอกเบี้ย คูณระยะเวลา โดยระยะเวลานะคะ เราจะอยู่ที่อัตราดอกเบี้ยค่ะ ถ้าอัตราดอกเบี้ยต่อปี ระยะเวลาก็จะเป็นปี อัตราดอกเบี้ยเป็นเดือน ระยะเวลาที่ใช้คำนวณก็จะเป็นเดือนค่ะ ต่อไปสองนะคะ ก็คือดอกเบี้ยทบต้น เราจะใช้สองสูตรนี้ในการคำนวณนะคะ ก็คือดอกเบี้ยเท่ากับเงินต้น คูณอัตราดอกเบี้ย คูณระยะเวลาก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นเงินรวมเท่ากับเงินต้นคูณหนึ่งบวกอัตราดอกเบี้ย ยกกำลังด้วยจำนวนงวดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูจะสอนดอกเบี้ยไม่ทบต้นก่อนนะคะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ เขาบอกว่าอาลีมีเงินอยู่ ห้าหมื่น บาท ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะนำเงินไปฝากธนาคารแบบออมทรัพย์หรือแบบประจำหกเดือนดี โดยเงื่อนไขการฝากมีดังนี้ค่ะ ฝากออมทรัพย์ อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ฝากประจำหกเดือน อัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ และต้องการฝากนานหกเดือน เราจะคำนวณที่หกเดือนเท่ากันนะคะ จงคำนวณดอกเบี้ยนะคะ เอ่อ เพื่อช่วยอาลีตัดสินใจ อ่ะ เราก็ต้องคิดทั้งสองกรณีเลย มาเริ่มทำกันค่ะ เริ่มต้นนะคะ ครูก็จะคำนวณของฝากออมทรัพย์ก่อน วิธีคำนวณนะคะ ครูก็จะใช้สูตรนะคะที่ด้านบนนะคะ มาใช้ในการคำนวณ ซึ่งสูตรของเรานะคะ ก็จะเป็นดอกเบี้ยเท่ากับ เงินต้น คูณอัตราดอกเบี้ย ซึ่งโจทย์นะคะ เขาไม่ได้ระบุมาว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ต่ออะไรนะคะ ถ้าโจทย์ไม่ระบุเราจะถือว่าเขาให้คิดต่อปีค่ะ เราค่อยคูณระยะเวลา ซึ่งระยะเวลาก็จะเป็นปีเหมือนกันนะคะ อ่ะ แล้วก็แทนค่าไปได้เลยค่ะ เงินต้นนะคะก็คือ ห้าหมื่ น คูณอัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็คือส่วนร้อย แล้วก็คูณระยะเวลา หก เดือนนะคะ ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองปีนั่นเอง วิธีการคำนวณเดือนเป็นปีนะคะ ถ้านักเรียนต้องการทราบว่า หก เดือนคือกี่ปีนะคะ ให้นักเรียนเอา หก ค่ะ ส่วนด้วย สิบสอง เพราะ หนึ่ง ปีมี สิบสอง เดือน อ่ะ ตัดทอนอย่างต่ำ เรามักจะใช้เป็น หนึ่งส่วนสอง ปีค่ะ อ่ะ สมมติครูถามว่า สี่ เดือนคือกี่ปีใช่ไหมคะ นักเรียนก็แค่เอา สี่ ส่วนด้วย สิบสอง ตัดทอนเป็นอย่างต่ำค่ะ ก็จะใช้เป็น หนึ่งส่วนสาม ปีค่ะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ จากนั้นเราก็คำนวณค่านะคะ ตัดศูนย์ได้นักเรียนก็ตัดไปก่อนได้เลยนะคะ สองกับสอง เอ่อ สองกับห้าร้อยก็ตัดได้นะคะ สองร้อยห้าสิบ แล้วก็เอา สองร้อยห้าสิบ คูณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ได้เลยนะคะ คำตอบข้อนี้ค่ะ ก็จะได้เป็น สี่ร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า ซึ่งจะเห็นว่าดอกเบี้ยที่ได้นะคะ ไม่ถึง สองหมื่น เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องหักภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตอบได้เลยค่ะว่า เพราะฉะนั้น ฝากออมทรัพย์ ได้ดอกเบี้ย สี่ร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า บาท แต่ว่าเราคำนวณอันเดียวไม่ได้นะคะ เราก็ต้องมาหาฝากประจำแบบที่สองนะคะ ก็คือฝากประจำ ใช้สูตรเดิมได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเท่ากับเงินต้น คูณอัตราดอกเบี้ย ซึ่งเหมือนเดิมค่ะ เขาไม่ได้ระบุมาก็คือต่อปีค่ะ เราก็คูณระยะเวลา ซึ่งในที่นี้หน่วยเหมือนกันคือต้องเป็นปีเหมือนกันนะคะ แทนค่าเข้าไปค่ะ ก็จะได้เท่ากับเงินต้นคือ ห้าหมื่น คูณอัตราดอกเบี้ยค่ะ ในที่นี้เขาให้เป็น สองเปอร์เซ็นต์ คือ สองส่วนร้อย คูณระยะเวลา หก เดือนคือ หนึ่งส่วนสอง ปีค่ะ ก็จะได้คำตอบข้อนี้ตัดได้หมดเลยนักเรียนก็ตัดไปนะคะคำตอบออกมาแล้วค่ะ ว่าจะได้ ห้าร้อย บาท แต่อันนี้เป็นฝากแบบประจำ เพราะฉะนั้นถ้าเราฝากประจำอะค่ะ เราจะต้องถูกหักภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเรามาหาก่อนนะคะว่าหักภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของดอกเบี้ย คิดเป็นเงิน ก็คือ สิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย คูณดอกเบี้ยค่ะ ห้าร้อย ก็จะถูกหักภาษีไป เจ็ดสิบห้า บาท หมายความว่าเราไม่ได้ห้าร้อยเลย แต่ว่าเราก็ต้องหักภาษีไปอีกเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ เพราะฉะนั้นก็สรุปไว้ค่ะว่า อ่า ฝากประจำได้ดอกเบี้ย เอาห้าร้อยตั้งลบด้วยเจ็ดสิบห้าค่ะ ก็จะได้สี่ร้อยยี่สิบห้าบาท สรุปได้แล้วค่ะว่า ดังนั้น อาลีควรเลือก ฝากออมทรัพย์ ต่อไปตัวอย่างที่สองนะคะ น้ำหวานฝากเงิน หนึ่งหมื่น บาทไว้กับธนาคารแห่งหนึ่ง โดยธนาคารให้ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เธอถอนดอกเบี้ยออกจากบัญชีทุกปี เมื่อฝากครบ สี่ ปี เธอได้รับดอกเบี้ยทั้งหมดเท่าไหร่ แปลว่า น้ำหวานจะไม่มีดอกเบี้ยที่ไปทบต้นในปีถัดไปนะคะ ก็จะใช้สูตรคำนวณดอกเบี้ยแบบไม่ทบต้น มาเริ่มทำค่ะ วิธีทำ ก็ใช้สูตรได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเท่ากับ เงินต้น คูณอัตราดอกเบี้ย ซึ่งข้อนี้นะคะ อัตราดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อ่ะ หน่วยก็เป็นปีได้เลยค่ะ แล้วก็คูณระยะเวลา ก็หน่วยเป็นปีเหมือนเดิมนะคะ แทนค่าไปค่ะ เงินต้นคือ หนึ่งหมื่น คูณอัตราดอกเบี้ย สามส่วนร้อยค่ะ คูณระยะเวลา สี่ ปี ก็คิดเลขได้เลยค่ะ ตัดศูนย์ได้เลย ก็จะได้เป็น หนึ่งพันสองร้อย บาท ก็สรุปค่ะว่าดังนั้น น้ำหวาน ได้ดอกเบี้ย หนึ่งพันสองร้อย บาท ต่อไปตัวอย่างที่สามนะคะ หญิงคนหนึ่งฝากเงินไว้กับธนาคาร สองหมื่น บาท โดยเธอถอนดอกเบี้ยออกจากบัญชีทุกปี เมื่อฝากครบ แปด ปี เธอได้รับดอกเบี้ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท จงหาว่าธนาคารให้อัตราดอกเบี้ยเท่าใด วิธีทำค่ะ ข้อนี้เราไม่ได้หาดอกเบี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็จะกำหนดตัวแปรก่อนโดยให้นะคะ ให้ A แทน อัตราดอกเบี้ย ก็จากสูตรเดิมนะคะ ที่บอกว่าดอกเบี้ย เท่ากับเงินต้น คูณอัตราดอกเบี้ย อ่ะ ข้อนี้ก็เป็นปีนะคะ แล้วก็คูณระยะเวลา ก็เป็นปีค่ะ อ่ะ แทนค่าไป ดอกเบี้ยที่เราได้นะคะ โจทย์บอกว่าคือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เท่ากับเงินต้น สองหมื่น คูณอัตราดอกเบี้ยไม่ทราบก็คือ A เปอร์เซ็นต์ A ส่วนร้อยค่ะ แล้วก็คูณระยะเวลาค่ะก็คือ แปด ครูตัดก่อนเลยละกันนะคะ อ่ะ ก็จะได้เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เท่ากับ หนึ่งพันหก คูณ A ย้ายข้างไปค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย หารด้วย หนึ่งพันหกร้อย เท่ากับ A นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น เจ็ด ค่ะ เท่ากับ A ก็สรุปได้เลยค่ะว่า ดังนั้น ธนาคารให้ดอก อ่า ให้อัตราดอกเบี้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ บัวฝากเงินไว้กับธนาคารจำนวนหนึ่ง ถ้าเธอได้รับดอกเบี้ย แปดสิบ บาทในเวลา สี่ เดือน อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าบัวฝากเงินไว้เท่าใด ข้อนี้นะคะ ให้หาเงินต้น เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะกำหนดตัวแปรเหมือนเดิม ครูก็จะเป็นให้ A แทนเงินต้น แล้วก็ใช้สูตรเดิมค่ะ ดอกเบี้ยเท่ากับเงินต้น คูณอัตราดอกเบี้ย ซึ่งข้อนี้นะคะ เขาให้อัตราดอกเบี้ยไม่ได้ระบุก็เป็นปีไปนะคะ เราก็คูณระยะเวลา ก็เป็นปีตามอัตราดอกเบี้ยนะคะ จากนั้นแทนค่าไปค่ะ แปดสิบ เท่ากับเงินต้นคือ A คูณอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือส่วนร้อย เราก็คูณระยะเวลานะคะ สี่ เดือนคือ หนึ่งส่วนสาม ปี อ่ะ ก็จะได้เป็น แปดสิบ ค่ะ เท่ากับ ศูนย์จุดห้า ส่วน สามร้อย คูณกับ A ย้ายข้างไปค่ะ แปดสิบ คูณกับ สามร้อย ส่วนด้วย ศูนย์จุดห้า เท่ากับ A ค่ะ อ่ะ เราก็จะได้เป็น สี่หมื่นแปดพัน ค่ะ เท่ากับ A ก็สรุปได้แล้วค่ะว่า ดังนั้น บัวฝากเงิน สี่หมื่นแปดพัน บาท